ครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นโดรนบังคับวิทยุ ขนาดเล็กนะครับ มาพร้อมกระเป๋าจัดเก็บแบบนี้เลยนะครับ คือพกพาสะดวกมากนะครับสำหรับคนที่ ไม่ถนัดในการพกตัวใหญ่อยากพกตัวเล็กไปไหนมาไหนง่ายๆนะครับใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็นรหัสตัวโดรนรุ่น XR Drone นะครับ รหัสรุ่น S6S นะฮะอันนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless นะเป็นโดรนมอเตอร์ brushless ก็คือเป็นเกรดที่แพงขึ้นมานิดนึงนะครับมาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ในกล่องก็จะมี คู่มือนะครับ สำหรับไปดาวน์โหลดแอปนะไปสแกน QR code โหลดแอปนะครับเล่นได้ทั้ง Android และ iOS อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก Accessory พวกใบพัดสำรองแล้วก็สายชาร์จนะครับ นี่คือตัวโดรน จะเหมือนพวก DJI Mini นะครับ สีสันอะไรเหมือนกัน นะครับเล็กกระทัดรัด กล้องปรับมุมกล้องได้ที่รีโมทนะครับ แล้วก็มีกล้องตัวที่2เป็นเซ็นเซอร์ ตัวนี้เป็นระบบ GPS นะแบตเตอรี่นะครับมีให้2ก้อนนะ ในกล่องก็จะมีอีกก้อนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองก้อนนี้เพราะว่าก้อนนี้ผมชาร์จแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ รีโมทคอนโทรลนะครับอันนี้ไม่มีฐานนะเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับแล้วก็ชาร์จเอานะครับ กางออกมานะครับก็จะเป็นที่จับ เอามือถือใส่ได้นะครับ จับได้2อย่างแต่นี่มือถือ ผมมันใหญ่ไปนะครับถ้าของใครเล็กกว่านี้ก็จะใส่ได้ ทีนี้เขามีสำหรับ จับโทรศัพท์มือถือที่จอใหญ่ขึ้นนะครับ ฝนก็กำลังจะมา ผวานะครับเนี่ย นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ใส่จอมือถือที่ใหญ่ขึ้น โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน มาดู ในถุงก็ต้องเอาตัวสติ๊กนะครับออกมาใส่ จะมีสติ๊กอยู่ ไหนล่ะ อ๋อนี่ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสติ๊กรีโมท โอเคนะครับพร้อมใช้งาน ทีนี้จะเป็นระบบ GPS นะครับ แล้วก็เรียกกลับมาณจุดลงจอดได้นะครับ วิธีการเริ่มเล่นนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวนะเอามา ปึ๊บ นะครับ จะมีไฟสีฟ้านะครับ แล้วก็ไฟสีเขียวทางด้านหลัง ครับ ทีนี้เปิดรีโมทนะครับ โดรนจะจับคู่กัน ทีนี้มาที่แอปนะครับ ไปดาวน์โหลดมา แอปจะชื่อ XR Drone เดี๋ยวนะ ต้องไปเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะครับ นี่นะ มันไม่เกี่ยวอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็น Wi-Fi รับส่งข้อมูล Setting กด Player นะครับ ภาพมาแล้วนะ ชัดนะครับ ทีนี้ ก่อนทำการบินจะต้อง มี GPS อย่างน้อย 6 ดวงนะครับ โอเค เชื่อมต่อแล้วนะ อันนี้โดรนจับ GPS ได้แล้วนะครับ 13 ดวง จะขึ้นบอกนะครับ ทีนี้มาลองสตาร์ทมอเตอร์ เห็นนะครับ ล็อกนะ ทีนี้ไม่ไปไหนเลย นะครับ บินได้นิ่มมากเลยนะครับ กล้อง เห็นนะครับ ตัวนี้จะนุ่ม บินนุ่ม นะ นี่ล็อก GPS นะฮะ มาดูนะครับใกล้ๆปรับมุมกล้องได้นะ เนี่ยสังเกตนะครับ มุมกล้องจะมีการเปลี่ยนแปลง นี่นะครับ ดูภาพที่กล้องนะ ชัดนะครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะลองเทส ตัวนี้บินไกลนะครับพิกัด 1,200 เมตรนะครับ ก็คือกิโลกว่าๆนี่นะ ดูกล้องนะครับ อันนี้เราบินอยู่ที่ประมาณ50 เมตร กล้องชัดนะครับ ทดสอบบิน ฟ้ากำลังสวยฝนตก เสียงไม่ดังมากนะครับกำลังพอดี เนี่ยนะครับดูภาพนะ50 เมตรภาพแบบยังอันนี้อยู่เลยนะครับ ภาพยังสวยอยู่ เดินทางได้สบายเนี่ยปล่อยมือได้เลยนะ นี่คือล็อกเลยถ้าเราปล่อยมือมันจะล็อกเลยนะครับ ถ้าเราจะเดินทางก็เนี่ยกดเดินหน้าอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปถอยหลัง เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ หมุนตัว ซ้ายขวา ลดระดับความสูง เพิ่มความสูงนะครับง่ายๆพอปล่อยมันก็จะล็อกนะครับไม่อันตราย แล้วถ้าเราอยู่ในระดับอย่างนี้แล้ว บางคนอาจจะ control ไม่เป็นในการเอามาจอดทีนี้ผมจะกดปุ่มนี้นะครับ มันจะกลับมาณตรงจุดเดิมที่ผมเอาขึ้นนะ จะคาดเคลื่อนนิดหน่อยประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่งหรือไม่เกินเมตรนะครับบางทีอาจจะตรงไปลงกด Return to Home นะครับ โดรนจะกลับมาเองนะครับ นี่นะครับผมไม่ได้ control นะ อย่างที่บอกนะครับมันจะไม่ได้ขึ้นตรงเป๊ะนะมันจะไม่ลงตรงเป๊ะ นะครับเห็นไหมมันจะคาดเคลื่อนประมาณนิดนึง นะครับ เพราะนั้นก็ต้องมีพื้นที่ให้มันนะครับ หลบได้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมนะครับตอนแรกเนี่ยเอาขึ้นตรงนี้นะครับทีนี้ลงมันลงตรงนู้นมันจะคาดเคลื่อนนิดนึง ลองบินขึ้นไปใหม่นะครับ เห็นไหมนิ่งเลยนะ ล็อกนะครับนี่คือการล็อก ไม่ไปไหนนะจะอยู่ที่เดิม โอเคนะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบนะเดี๋ยวผมอันทีนี้ผมจะเอาลงเมนวลนะครับ ก็ค่อยลงด้วยมือ นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะ S6S นะครับติดต่อได้ที่ LINE D แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผมโอเคครับ